เกิดอะไรขึ้นกับ SHIB ในเดือนนี้ การลงทุนในการเทรด SHIB กำลังเป็นหัวข้อที่น่าสนใจ และเป็นเรื่องที่น่าพิจารณากันมากๆ ทั้งในวงการการเงิน และผู้ที่สนใจในการลงทุนในการเทรดคริปโตเคอเรนซีทั้งหมดนี้เริ่มจากการเกิดขึ้นในเครือข่าย Layer สองอย่าง Shibarium ที่มีการสูญเสียโมเมนตัมการฟื้นตัวอีกครั้ง ซึ่งเป็นสถานการณ์ที่น่ากังวล และมีผลกระทบต่อราคา SHIB อย่างมาก เมื่อเริ่มต้นเดือนกันยายน การดำเนินงานของ Shibarium ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจ และมีผลกระทบต่อการเทรด SHIB อย่างมากข้อมูลจาก Shibarium แสดงให้เห็นว่าจำนวนธุรกรรมรายวันได้ร่วงลงสู่ระดับต่ำสุด เป็นประวัติการณ์ซึ่งเป็นสัญญาณที่น่ากังวล และมีผลกระทบต่อการเทรด SHIB อย่างมากจำนวนธุรกรรมรายวันลดลงจนถึงระดับต่ำสุด เป็นประวัติการณ์โดยตัวเลขดิ่งลงต่ำกว่า สามพัน รายการณวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม ซึ่งเป็นการลดลงอย่างฮวบฮาบจากจุดสูงสุด ในเดือนตุลาคมที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อยยี่สิบ รายการ สถานการณ์นี้ส่งผลกระทบต่อราคา SHIB โดยในรอบ สามสิบ วันที่ผ่านมาราคาได้ร่วงลงไปกว่า สิบเก้าจุดสองหกเปอร์เซ็นต์ และกลับไปเพิ่มสูงอีกครั้ง ราคาหล่นลงไปอีกทศนิยม ซึ่งเป็นสถานการณ์ที่น่ากังวล และทำให้ผู้ที่สนใจในการเทรด SHIB ต้องพิจารณากันอย่างมากล่าสุดซื้อขายอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดศูนย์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 เก้าแปดแปดเจ็ด ดอลลาร์ ซึ่งเป็นราคาที่น่ากังวล และทำให้ผู้ที่สนใจในการเทรด SHIB ต้องพิจารณากันอย่างมาก แต่ในขณะที่รายย่อยกำลังถอดใจข้อมูล on-chain อีกด้านกลับแสดงสัญญาณที่ขัดแย้งกันอย่างสิ้นเชิง ซึ่งเป็นสัญญาณที่น่าสนใจ และทำให้ผู้ที่สนใจในการเทรด SHIB ต้องพิจารณากันอย่างมาก พบว่ามีการไหลออกของ SHIB จาก Exchange Exchange Net Flow ติดลบถึง หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดจุดเจ็ด ล้านล้าน SHIB ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ซึ่งเป็นสัญญาณที่ชัดเจนของการสะสมโทเค็น SHIB จากนักลงทุนรายใหญ่ วาฬ ที่กำลังมองเห็นโอกาสในราคาที่ต่ำลง การสะสมโทเค็น SHIB ในราคาที่ต่ำลงนี้เป็นสัญญาณที่น่าสนใจ และทำให้ผู้ที่สนใจในการเทรด SHIB ต้องพิจารณากันอย่างมาก การสะสมโทเค็น SHIB ในราคาที่ต่ำลงนี้อาจเป็นสัญญาณที่ชัดเจนของการสะสมพลัง SHIB ซึ่งอาจจะเป็นสัญญาณที่ดีสำหรับการเทรด SHIB อย่างไรก็ตามการสะสมโทเค็น SHIB ในราคาที่ต่ำลงนี้อาจจะเป็นสัญญาณที่ดีสำหรับการเทรด SHIB แต่ก็อาจจะเป็นสัญญาณที่ไม่ดีสำหรับการเทรด SHIB ซึ่งผู้ที่สนใจในการเทรด SHIB ต้องพิจารณากันอย่างมาก ในทางเทคนิคราคา SHIB กำลังซื้อขายใกล้แนวรับสำคัญที่ ศูนย์จุดศูนย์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 เก้าศูนย์ ดอลลาร์แม้ว่าภาพรวมจะยังติดอยู่ในช่องแนวโน้มขาลง และ อาร์ เอส ไอ ค่าความแข็งแกร่ง ยังอยู่ที่ สี่สิบ ซึ่งบ่งชี้ถึงแรงกดดันฝั่งหมี ซึ่งเป็นสัญญาณที่น่ากังวล และทำให้ผู้ที่สนใจในการเทรด SHIB ต้องพิจารณากันอย่างมาก แต่นักวิเคราะห์มองว่าการที่ Net Flow ติดลบ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ล้านล้าน SHIB อาจหมายความว่าโทเค็นกำลังจะเข้าสู่ระยะสะสมพลัง ซึ่งอาจจะเป็นสัญญาณที่ดีสำหรับการเทรด SHIB แต่ก็อาจจะเป็นสัญญาณที่ไม่ดีสำหรับการเทรด SHIB ซึ่งผู้ที่สนใจในการเทรด SHIB ต้องพิจารณากันอย่างมาก หากรูปแบบการสะสมนี้ยังคงอยู่ และ SHIB สามารถกลับไปยืนเหนือ ศูนย์จุดศูนย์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 หนึ่งศูนย์ห้า ดอลลาร์ได้ก็อาจจะเป็นการเริ่มต้นของการพุ่งขึ้นรอบใหม่ ในระยะสั้นอย่างไรก็ตาม หากแนวรับที่ ศูนย์จุดศูนย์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 แปดห้า ดอลลาร์ เอาไม่อยู่ก็อาจจะได้เห็นการร่วงลงไปทดสอบแนวรับถัดไปที่ ศูนย์จุดศูนย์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 เจ็ดห้า ดอลลาร์ ข้อมูลจาก ยู Today